ผมเนี่ยติดเวิร์กช็อปรอบแรกนะครับของทุน BUCA Talent ของมหาลัยม.กรุงเทพนะครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมเต้ Up to You Channel นะครับทุกคนก็ช่องผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับ vlog ของตัวเองครับทำคลิปแบบทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับที่ผมชอบทำนะครับ ช่องผมจะลงคลิป2 อาทิตย์ต่อ 1 ครั้งนะครับ เพราะว่าผมไม่มีทีมงานตัดต่อหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ ผมแบบทำทุกอย่างเองหมดเลยทั้งถ่ายคลิปตัดวิดีโอทำรูปปกทำอะไรคือทำเองหมดเลยครับ ก็ทุกคนก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนก็ ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจนะครับ ก็วันนี้นะครับทุกคนที่เห็นผมแบบมีความสุขยิ้มแย้มยิ้มแย้มอย่างนี้ครับ ก็คือตอนนี้คือแบบผมเนี่ยติดเวิร์กช็อปรอบแรกนะครับของทุน BUCA Talent ของมหาลัยม.กรุงเทพนะครับทุกคน ผมติดรอบแรกก็คือแบบ ผลเพิ่งออกนะทุกคน ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าทุน BUCA Talent คืออะไร พี่ครับทุน BUCA Talent อะไรพี่ครับทุน BUCA Talent คืออะไรครับ ก็ ผมจะบอกว่าทุน BUCA Talent เนี่ยก็มันเป็นทุนของมหาลัยม.กรุงเทพเนาะสำหรับมีไว้สำหรับพวกของคณะนิเทศคือเด็กที่สนใจในด้านนิเทศศาสตร์ ชอบความแบบทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับนิเทศศาสตร์พวกถ่ายรูป หรือว่าทำวิดีโออะไรต่างๆ เกี่ยวกับตัวเองที่ชอบแบบด้านนิเทศนะทุกคนก็มีใจรักในด้านนิเทศ แล้วก็คุณสมบัติที่จะสมัครทุนนะครับ ทุกคนก็ชั้นมัธยมศึกษาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาเลยนะครับหรือเทียบเท่าปวชอะไรก็สมัครได้นะครับ ทุกคนถ้าผมพูดงงๆก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีแบบตื่นเต้นเพิ่งดูเสร็จเมื่อกี้แล้วก็มาบอกทุกคนคือแบบ มือมันสั่นมือมันสั่นแล้วทุกคนไม่ได้ของขาดแล้วตอนนี้แบบตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ใช่ของขาด พูดถึงไหนแล้ววะลืมส่วนสำหรับใครที่อยากรู้ว่าทุนของม.กรุงเทพเนี่ยมีทุนอะไรบ้างนะครับ ทุกคนก็สามารถคลิกไปที่ลิงก์ด้านบนที่ผมจะทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ทุกคนก็มันคือทุนของม.กรุงเทพผมทำคลิปไว้แล้วนะครับ ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ทุกคนอ้าวงั้นเรามาต่อในเรื่องของทุน BUCA Talent ที่ผมเพิ่งติดรอบแรกนะครับ คือโคตรดีใจ
A few moments later.
ตื่นเช้ามาแบบนั่งตั้งหน้าตั้งตารอแบบหน้าโน้ตบุ๊กเลยแบบ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อไหร่พี่เขาจะไลฟ์เมื่อไหร่พี่เขาจะไลฟ์แบบพอไลฟ์แบบ คือแบบพี่เขาเปิดวิดีโอเร็วมากทุกคน ทุกคนอยากเห็นคลิปวิดีโอที่ผมแบบส่งไปประกวดไหมว่ามันเป็นยังไงทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเปิดคลิปวิดีโอที่ผมส่งประกวดให้นะทุกคนว่ามันเป็นยังไงครับ ก็ไปดูกันได้เลยนะทุกคนไปดูกันนะ
สวัสดีครับ ผมนายรัชชาบุญเสี่ยง ชื่อในวงการของผมก็คือเต้ Uptooyou
เต้ Up to You Channel นะครับเต้ Up to You Channel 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 ครับทุกคน
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくて。
และในปีนี้ทาง Buka Talent ก็ได้จัดเข้ามาในธีมของเรื่อง Passion นะครับ Passion คืออะไรนะครับ Passion คือความหลงไหลหรือว่าแรงผลักดันที่ทำให้เราทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อได้สิ่งที่เราต้องการมานะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเต้นะครับ ผมมีงานอดิเรกเป็นยูทูบเบอร์นะครับ และเวลาว่างของผมส่วนใหญ่ก็หนีไม่พ้นกับการตัดต่อวิดีโอ หรือว่าการถ่ายคลิป YouTube ต่างๆนะครับ passion ของผมนะครับอาจจะเป็นการถ่ายคลิป YouTube หรือว่าการทำให้คนอื่นมีความสุขในการที่ดูคลิป YouTube ของผมนะครับ ผมรู้สึกสนุกทุกครั้งเมื่อทำ YouTube passion หรือแรงบันดาลใจของผมก็อาจจะเป็นคนดูที่น่ารักทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมนะครับ และผมยังเชื่อว่า passion ของผมน่าจะมีมากกว่านี้นะครับ ผมก็จะออกตามหา passion ที่เหลือของผม
ผมเป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีความฝันอยากจะมีความรู้และประสบการณ์ เพื่อนำความรู้ที่เราได้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้ผมหวังว่าผมจะเจอ passion ที่เหลือของผมแน่นอน แล้วคุณล่ะ มี passion ของตัวเองแล้วหรือยัง
และนั่นก็คือคลิปที่ผมส่งทางให้ทาง โอ้ยเค็มและนั่นก็คือคลิปที่ผมส่งให้ทาง เอาใหม่และนั่นก็คือคลิปที่ผมส่ง <laughs> จะได้ไหมคลิปนี้ทำไมดีรถผ่านจังวะแป๊บหนึ่งเบอร์นี้ก่อน คลิปที่ผมส่งให้ทุน Buka Talent นะครับทุกคนก็เป็นแบบที่ผมส่งแบบให้ทุกคนดูที่ผมส่งที่ผมเปิดให้ทุกคนดูเมื่อไหร่จะถูกสักทีเนี่ยนั่นแหละครับคือ ตื่นเต้นมันพูดยากเนาะทุกคนว่าคลิปวิดีโอที่ผมทำมันเป็นยังไงบ้างครับทุกคนว่าดีหรือเปล่านะหรืออะไรยังไงคือเดี๋ยวผมจะแบบผมมีอีกวิดีโอหนึ่งทุกคนแบบวิดีโอเขาประกาศรายชื่อของทาง Buka Talent นะทุกคนผมจะเปิดให้ทุกคนดูนะทุกคนเดี๋ยวก็ไปดูพร้อมกันอีกรอบกันเลยนะทุกคนก็ไปดูกันเลยนะ
3 2 1
ไหนวะเอามองไม่เห็น เอามองไม่เห็น
ครบหรือยังครบ5นาที5วินาทีแล้ว เปลี่ยน
นั่นแหละครับผลประกาศรายชื่อคือผมแบบ กำลังดูอยู่แล้วเขาแบบผมจะแล้วทางแบบทางบูก้าเขาบอกว่าเขาจะประกาศรายชื่อแล้วแบบสมัครเยอะนะทุกคนแต่ติดประมาณ200กว่าคนผมคือหนึ่งในนั้นคือแบบดีใจมากทุกคนคือแบบว่าแต่แบบ <laughs> เขาแบบขึ้นรายชื่อเขาแบบขึ้นรายชื่อแบบแป๊บเดียวแบบประมาณ5 วิหรือเปล่านะน่าจะ5 วิหรือเปล่าน่าจะใช่แบบขึ้นแบบปุ๊บ ผมก็มองหาปุ๊บเปลี่ยนเอ้า ผมแบบ เหวอเลยแบบ เร็วเกินคือแบบเปลี่ยนเร็วเกิน แต่อย่างน้อยผมก็ บันทึกวิดีโอไว้นะทุกคนแต่จริงๆมันสามารถย้อนไปดูในวิดีโอที่เขาไลฟ์สดได้แต่ผมไม่ทันคิด ฉลาดอีกแล้ว ครับทุกคนก็คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมอยากบอกว่าตอนนี้ผมติดรอบแรกของทุน BUCA Talent แล้วนะครับทุกคนคือแบบตื่นเต้นนั่นแหละทุกคนที่ผมอยากบอกคือตื่นเต้นมากทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมในการที่ผมแบบจะแบบทำคลิปเรื่อยๆไป สำหรับช่อง Tae Uptooyou นะครับทุกคน ตื่นเต้น คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายนะครับ BUCA Challenge 9 The Passion Awaken at Bangkok University บ๊ายบาย ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Tae Uptooyou ด้วยนะครับรักทุกคนครับ